ร้อนเปล่าไม่รู้พี่กัดลึกๆนะ
นี่ กัดลึกๆเหรอ
กัดให้มันได้เนื้อได้พริก
นี่ของเราได้มาแล้วนี่ มันเผ็ดไหมพี่
มันอาจจะมีบ้างครับบางเม็ดบางเม็ดอาจจะไม่เผ็ดเลยเราคว้านไส้ออกครับ กัดเข้าไปลึกๆ
ไม่เผ็ดอร่อยครับ ไม่ความเผ็ดเลยอร่อย
ขออีกประมาณสัก
อร่อยจริงครับพี่
ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีกับไก่ผสมกันครับ
ขายดีนะครับ ไม่มีความเผ็ดเลยอร่อย ว่าแล้วพ่อค้าบอกให้ชิม หน้าร้านของเขาอร่อยนี่เอง
<laughs> อย่า อีกแป๊บเดียวครับสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาได้พี่
Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้มเด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ Line IG Facebook สั่งเลยค่ะ และจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ สัตหีบนะอ่าวดงตาลนะนี่ บรรยากาศติดชายทะเลเลยวันนี้เราจะมากิน พริกหนุ่มทรงเครื่องนะเขาบอก ไส้แตกเลยนะไส้ทะลักเลยนะแบบจุกๆล้นๆเลยนะ อันนี้แบบ ร้านนี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแต่กระแสดีมากนะเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพ่อค้าในร้านกันนะครับ
ได้พี่โชคดีครับผม
สวัสดีพ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
พริกหนุ่มทรงเครื่องจ้า
พริกหนุ่มทรงเครื่องนะครับ
ใช่ครับไส้เราเป็นเนื้อปลาอินทรีผสมไก่ครับ
อ๋อเป็นเนื้อปลาอินทรีผสมไก่
ใช่ครับภาคตะวันออกเราต้องใช้ทรัพยากรของทะเลให้คุ้มค่าครับ
ปกติพี่ขายที่ไหนครับ
ผมหลักๆเลยจะเป็นวันอังคารตลาดนัดจตุจักรบ้านฉางแล้วก็วันเสาร์จะเป็นตลาดจีนโบราณชากแง้ว แล้วก็วันอาทิตย์จะไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
อ๋อ เนื้อตามนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วที่นี่ขายปกติได้มาขายปกติไหมครับ
ที่นี่มันจะเป็นตลาด จะเป็นเฉพาะตอนที่มีงานเท่านั้นที่มาขาย
อ๋อวันนักขัตฤกษ์มีงาน
ใช่ใช่ที่เขาที่เทศบาลประกาศจัดให้มีงาน เราก็จะมาหาพื้นที่ขายในนี้ครับ
อ๋อ ขายยังไงครับแบบนี้พี่
3 ชิ้น 50ครับ
3 ชิ้น 50 นี่นะ
ใช่ ลองพี่ต้องลองอ่ะเดี๋ยวเราเอา
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
ได้เลยเราถ่ายก่อนแล้วลองรอให้ท่านลองอยู่แล้วแต่ถ้ามารีวิวรอให้ท่านลอง
<laughs> <laughs>
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
อันนั้นข้างหลังกำลังยัดอยู่เหรอครับ
กำลัง ได้ไปดูเลยครับเข้าไปเลย
เดี๋ยวไปขอไปชมข้างในก่อนนะพี่
ได้ พี่
สวัสดีครับ อันนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
ยัดไส้พริก
ฮะ
ยัดไส้พริกค่ะ
ยัดไส้พริกนะครับนี่
No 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 no
ก็จะยัดกันสดๆอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อืม อันนี้พริกพี่คัดไซส์มาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไซส์จะใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
นี่ยัดกันแบบล้นๆจุกๆเลยนะ
ลอยไหมคะด้านนี้เลยจ้ะ iPhone Samsung Oppo Vivo มี
เดี๋ยวเราไปดูย่างข้างหน้านะครับ
หนุ่มย่างทรงเครื่องไหมคะ
อันนี้ย่างใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ถ้าเป็นเตาอินฟราเรดเนี่ยฮะโดยประมาณสัก เตาหนึ่งก็ประมาณสักไม่เกิน10 นาที
10 นาทีนะครับ
แต่ถ้าเป็นที่ตลาดจีนชักแง้วเนี่ยเราใช้เตาถ่านซึ่งมันได้อรรถรส ของการย่างมากกว่ามันก็จะอยู่ประมาณสักเตาหนึ่งไม่เกิน 5-6 นาทีเท่านั้น
แล้วเตาถ่านกับเตานี่อันไหนอร่อยกว่ากัน
เตาถ่าน
เตาถ่านอร่อยกว่า
ยังไงเตาถ่านก็อร่อยกว่า
มันจะมีความหอมนะพี่
ใช่ครับเหมือนเราเหมือนสมัยโบราณนะครับที่เขาทำกันก็คือ เวลาย่างเตาถ่านถึงมันจะไหม้แต่มันก็ได้ความหอม เวลาไปทานที่ไหนที่เป็นน้ำพริกหนุ่มสำหรับตำเขาก็ใช้เตาถ่านย่างครับแล้วลอกแล้วมาตำมันจะได้หอม
อ๋อ
แต่ถามว่าอันนี้อร่อยไหมอร่อยครับแต่ว่ามันก็แค่ว่าเสียอรรถรสในการย่างไปหน่อยเท่านั้นเอง
มันจะความหอมจะน้อยกว่าถ่าน
ใช่ครับเราพยายามย่างไม่ให้มันไหม้ แต่อันนั้นจะไหม้ไม่เป็นไร
อ๋อทั้งหมดเตานี่ประมาณ10 นาทีก็จะได้แล้วนะ
ใช่ครับได้แล้วไม่เกินนี้ครับ ถ้าไม่มีลมอาจจะเร็วกว่านี้
ถ้าไม่มีลมเร็วกว่านี้
ใช่ครับถ้าไม่มีลมอาจจะได้8 นาที แต่ถ้าลมมันมีวิ่งเนี่ย มันต้องให้
มันคุมไฟไม่ได้นะพี่นะ
ใช่ครับมันลำบากครับ
นี่ย่างขึ้นกันไม่ทันเลยนะหมดอีกแล้วนั่น
ครับ มันเสียเวลาตรงนี้นะฮะเราอินฟราเรด มันไม่สามารถที่จะทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้
เดี๋ยวพี่บอกอีกทีถ้าเกิด FC อยากตามไปทาน
ครับ
สามารถได้ที่ไหนมั่งวันไหนวันไหนที่ไหนมั่ง
ก็เป็นวันอังคารทุกวันอังคารนะครับเป็นตลาดนัดจตุจักรบ้านฉางระยองนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะ
ที่นั่นจะเปิดกี่โมงครับ
ที่นั่นผมจะไปตลาดมันจะเปิดช่วงประมาณสัก4 โมงเย็น
อืม
นะครับจนถึง2 ทุ่ม ไม่เกินนี้
ครับ
3 ทุ่มไม่เกินนี้แล้วก็วันเสาร์จะเป็นตลาดจีนโบราณชักแง้ว
สักแงวพัทยา
ที่บ้านอำเภอ บ้านอำเภอพัทยานะครับตลาดจะเปิด3 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
อือฮึ
นะครับแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ผมไปเจอผมได้ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม
อ่าฮะ
จะเริ่มขายประมาณสัก 10 โมงจนถึงบ่าย 2แต่ตลาดเขาจะเปิดตั้งแต่เช้าเลย7 โมงจนถึง3 โมงเย็นแต่สำหรับผมจะไปถึงว่าเริ่มที่จะขายได้เลยก็ประมาณสัก9
อือฮึ
โมงครึ่ง10 โมงเนี่ยได้แล้ว
อ๋อ นะตามไปทานกันได้นะ
ได้ครับลองดูครับลองดู
นี่
เดี๋ยวจะให้ยูทูบเบอร์ลองทานด้วย
<laughs>
ให้ลองชิมก็ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้อรรถรสหรอกครับ
ใช่ใช่ต้องชิมด้วย
นะฮะ
ต้องการันตีด้วยว่าอร่อยแค่ไหน
มันผมบอกไม่ได้ว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะถูกปากใครมากน้อยแค่ไหนดีกว่าเพราะว่าเราไม่ออกตัวว่าเราอร่อยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะชอบพริกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮึอือฮึ
ก็อยู่ที่ว่าใครถูกใจรสชาติแบบไหน
อืม
ได้ครับเดี๋ยวลองดูอ่ะเดี๋ยวลองให้ยูทูบเบอร์ลองดูนะครับ
ใจเย็นพี่ท้ายคลิปก็ได้
ไม่ละลายทานเลยท้ายคลิปไม่มีปัญหาทานเลย
<laughs> นี่พี่ให้ลองเลยเดี๋ยวขออนุญาตหน้าร้านเลยนะพี่
ให้ทานเลย ครับร้อนเปล่าไม่รู้พี่กัดลึกๆนะ
นี่ กันลึกๆเหรอ
กัดให้มันได้เนื้อได้พริก
นี่ของเราได้มาแล้วนี่ มันเผ็ดไหมพี่
มันอาจจะมีบ้างครับบางเม็ดอาจจะไม่เผ็ดเลยเราคว้านไส้ออกครับ
อืม
กัดเข้าไปลึกๆ
อืม ไม่เผ็ดอร่อยครับ ไม่ความเผ็ดเลยอร่อย
ขออีกประมาณสัก
อร่อยจริงครับพี่
ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีย์กับไก่ผสมกันครับ
อืม ขายดีนะครับ ไม่มีความเผ็ดเลยอร่อย ว่าแล้วพ่อค้าบอกให้ชิม หน้าร้านของเขาอร่อยนี่เอง
<laughs> อย่า อีกแป๊บเดียวครับสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาได้พี่
อันนี้เป็นไส้ไก่กับปลาอินทรีย์
เนื้อปลาอินทรีย์ผสมไก่ใช่ครับตีรวมกัน
นี่ อร่อยครับ ขนาดเตาอินฟราเรดยังอร่อยขนาดนี้นะ ถ้าเตาถ่าน ไม่ต้องพูดถึงจะมีความหอมของถ่านนะ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถ้าเป็นเตาถ่านจะหอมหอมเลยฮะถึงมันจะไหม้ก็ยังหอม
อืม อร่อย ทาน
แต่มันจะเผ็ดตรงคั่วหน่อยเพราะเราเอาออกไม่หมดได้แค่นั้นใช่
อ๋อ
ถ้าสุดมันจะแตกพริกจะแตกเลยไม่ไหวครับ
อืม
แต่โชคดีครับอาจจะเจอไม่เผ็ดบางทีถ้าเป็นหน้ามันเลยที่เป็นหน้าแรงๆจริง กรีดไส้ออกยังไงก็ยังเผ็ดที่เนื้อ
แต่นี้ไม่มีความเผ็ดเลยนะครับนี่
ครับจังหวะดีครับโชคดีหน่อย
หวานหอมด้วย
ได้ครับพริกมันจะหวานครับ
หมดแล้ว
<laughs>
อร่อยอร่อยอืม อืม
เอาขยะให้ผมครับพี่โอเค ขยะอยู่ไหน
อย่างพี่เขาบอกนะปลายๆจะมีความเผ็ดนิดนึงนะ
ใช่ครับตรงขั้ว
เพราะออกไม่หมดนะ
ใช่ครับออกไม่หมดไม่ได้ครับเพราะว่าพริกมันเรากรีดแล้วถ้าออกหมดมันจะแตกเลย ไม่สามารถใช้อะไรได้เลย
อืมอันนี้เด็กๆก็กินได้นะไม่เผ็ดเลยนะ
ถ้าต้องขออนุญาตเป็นเด็กโตซะหน่อยอะครับ
อืม
นอกจากว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลองจริงให้ลองทานแต่เนื้อก็ได้เพราะเนื้อเราละมุนอยู่แล้ว อ่า
อ๋อ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปก็คือดีพี่ ส่วนใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่เอาไปก็คือเขาจะเอาพริกไปทานแล้วก็ไส้เนี่ยให้เด็กๆ
อืม ให้เด็กกิน
เด็กก็ยังทานได้เพราะมันก็
เพราะแต่ไส้พี่หมักอร่อย
นวลครับผมว่าใช้คำว่านัวผมใช้คำว่านัวคำเดียว
อืม นวลนะ
ใช่ครับ
อืม เห็นป้าย
นี่ครับตามป้ายเลยแล้วปล่อยแฟรนไชส์ด้วยนะครับ
มีแฟรนไชส์ด้วยนะ
ฮะถ้าลูกค้าท่านไหนหรือว่าใครที่อยากมีอาชีพเสริมอย่างเงี้ยครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยนะพี่
ตามนี้เลยครับ
นี่นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
ครับตามนี้เลย ทุกอย่างที่ซื้อได้แบบนี้เหมือนโต๊ะหมดนี้หมดเลยครับ
อืมแฟรนไชส์นะ
ใช่ครับ
อ๋อมีใครอยากมีอาชีพ
ใช่
สามารถโทรมาได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ
ได้ครับลองดูครับ
อร่อยจริงพี่อร่อยจริง
ขอบคุณครับ
ดูก่อนได้ทำได้จ้ะติดฟิล์มกันรอยด้านนี้เลยจ้า iPhone Samsung Oppo Vivo มีนะจ๊ะ
นั่นด้านนั้นหมดแล้วนะ
ครับ
ย่างไม่ทันหมดแล้ว
มันขึ้นไม่ทันเนี่ยอย่างที่บอกว่าลมมันแรงปุ๊บเราจะ control ลำบากเลย
จะคุมไฟไม่อยู่
ใช่ครับ แป๊บเดียวนะครับขอเวลาสักไม่เกินนาทีเดี๋ยวได้แล้ว
นี่
พี่เมย์ไปไหน ป้าเมย์
ตอนนี้พี่มีกี่สาขาแล้วนี่
ตอนนี้ผม3ครับ
3 สาขานะครับ
สามหกเหรอ หกสาขาครับใช่
6 สาขานะสาขาเยอะจนจำไม่ได้นะ
บางทีแฟน ใช่ครับ
อะไรนะ
มีต่างจังหวัดด้วยครับ มีต่างจังหวัดด้วยใช่
อ๋อนี่นะ แต่ในตัวเมืองชลยังไม่ทันมีนะ
ยังครับ
อ๋อตัวเมืองชลไม่ทันมีนะ
ยังครับ
ถ้าใครอยากมีอาชีพนะว่างงานนะนี่นะติดต่อพี่เขาได้นะมี รับรองว่ามีแฟรนไชส์ด้วยนะครับ
ครับ
สามารถโทรมาคุยกันได้นะพี่เนาะ
ครับลองมาถามและสอบถามรายละเอียดกันก่อนครับ
ก็จะได้ แบบนี้หมดเลย
ทุกอย่างหมดนี้หมดเลยครับ
นี่นะได้แบบนี้ทั้งหมดข้างบนแบบนี้ได้อย่างนี้หมด
จากบูธนี้เลยทั้งบูธครับพร้อมเตาอุปกรณ์ขายทุกอย่างครับ
บูธนี้เลยนะครับได้แบบนี้ เตาเตาได้หมด
ครับ
นี่ ลองไปสอบถามติดต่อสอบถามดูราคาได้นะ
ได้ครับลองมาถามดู950ทอน ขาไปป่ะ เออ 6 โมงเย็น 3 ชิ้น 50ครับพี่ไส้เป็นเนื้อปลาอินทรีผสมไก่ครับ เดี๋ยวส่งให้บ้านนู้นก่อนนะ
อันนี้ย่างขึ้นไม่ทันเลยนะพี่เนาะ
ครับมันช้าตรงนี้นะฮะอินเทอร์เน็ต
<laughs>
แต่ถ้าไปอยู่คือบางตลาดเขาไม่ให้เราใช้เตาถ่าน
เตาถ่านเราต้องใช้แบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ส่ง พี่คนนั้นก่อนนะได้เลยครับพี่รับแป๊บเดียวครับ คุณลูกค้าได้แล้วครับ
ถามได้ค่ะดูก่อนได้จ้า ติดฟิล์มกันรอยด้านนี้เลยค่ะพี่ดูก่อนได้นะคะ
พริกนี่คัดเกรดมาเลยนะพี่เนาะ
เราพยายามคัดไซส์ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดอะครับ
อ๋อให้ใกล้เคียงกันนะครับ
ใช่
ผมว่าแล้วแหละเท่ากันหมดเลย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะเราขายราคานี้บางทีเราต้องให้ไซส์ลูกค้าด้วย
อืม
แต่นอกเหนือมันหาไม่ได้จริงมันจะมีครับช่วงหน้าแล้งจริงๆหาไม่ได้เนี่ยไซส์นี้เราก็จะแถมให้ไปเป็น4 เม็ด
อ๋อ
ราคาเราเป็นจริงราคาเดิมแต่ว่าเราให้ไป4 เม็ด
ให้ไปคู่เลย
ครับ เพราะว่าเราเข้าใจอะครับซื้อขายนะฮะ
ครับ
ถ้ามันราคานี้ถ้ามันไม่สมเหตุสมผลเราก็รับไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
สมมุติว่าเราเป็นคนกินเนาะ
ใช่ครับเรายึดอย่างนี้แหละครับว่าถ้าเราเป็นคนบริโภคเองอย่างเงี้ยครับถ้าราคาไม่เหมาะสมพี่คนนี้ก็
อ่า
เป็นเบอร์พร้อมเพย์ได้ไหมครับพี่ขออนุญาตครับ พี่รับก่อนโอเค080ครับ จ้ะ497
4287
4287
นี่
ใช่ครับ
เป็นเบอร์เดียวกับแฟรนไชส์เลยนะโทรมาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ได้เลยครับผม ใช่ใช่ครับรับพี่กรครับใช่ถูกต้องครับ
ย่างขึ้นหมดย่างขึ้นแล้วก็หมดนะเนี่ยหมดอีกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้นะอร่อยมากอร่อยจริง อันนี้ กล้าการันตีได้เลยนะจากหนุ่มเมืองชล Channel นะการันตีได้เลยนะครับเพราะว่ากินแล้วเมื่อกี้หน้าร้านนะ
ครับ
ของพี่เขาอร่อยจริงนะครับ
ผมบอกว่าเวลามีคนมาขอรีวิวอย่างเงี้ยผมบอกว่าให้ลองก่อนนะครับถ่ายไปมันได้แต่รูปลักษณ์ถ้าอรรถรสต้องลองครับ
อ๋อ
ใช่บางคนบอกไม่เคยลองลองครับครั้งหนึ่งในชีวิตมันต้องมีครั้งแรกเสมอครับ <laughs>
ใช่ ผมก็กินครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับพี่ลองดูครับบางทีผมถึงบอกว่าเราไม่บอกออกตัวว่าเราอร่อยนะแต่เราบอกว่าของของเรานัวบางอาจจะถูกปากใครบางคนหรือไม่ถูกปากใครเสียทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะ
ต้องลองต้องลอง
โอเค นี่นะ ฝากไว้หนึ่งร้านนะเดี๋ยวท้ายคลิปพี่มีฝากร้านหน่อยไหมฝากร้านหน่อยไหม
ครับลองดูครับผมรบกวนนะฮะถ้าเกิดใครสนใจเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากชิมอยากลองนะครับตอนนี้เรามีพื้นที่ที่ให้ท่านไปก็คือ จตุจักรบ้านฉางวันอังคารนะครับวันเสาร์จะเป็นตลาดจีนโบราณชักแง้วบ้านอำเภอนะครับแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นตลาดน้ำของรับนิยมนะครับส่วนสาขาที่ซื้อไปเนี่ยที่ตอนนี้ที่ชัดเจนที่ตายตัวแล้วก็คือจะเป็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง นะครับส่วนทางใต้อาจจะเป็นที่พังงานะครับยังไงใครใกล้ตรงไหนลองแวะชิมดูได้นะครับหรือใครใช่หรือใครอยากมีอาชีพหรือว่าอยากมีอาชีพเสริมหรืออยากลองขยายอาชีพดูนะครับหรืออยากเป็นสมาชิกเราใช่ตามเบอร์ที่เพจขึ้นให้เลยครับ
ใครอยากมีอาชีพ โทรมาสอบถาม ตามเบอร์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์อีกทีนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะสำหรับคลิปนี้นะขอขอบคุณ
ลองดูครับ
ทุกการติดตามและรับชมนะครับพี่เดี๋ยวขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคัรับฝากด้วยครับครับผมขอบคุณครับ
บ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ